สวัสดีครับผม พี่น้องเอ้ยครับ มื้อนี้ก็ แดดแล้วพี่น้องมาแดดตอน บ่ายแล้วพี่น้องก็เลยออกมาเบิ่ง ให้มันครับ สิพามา เบิ่ง มันปีกว่าพี่น้อง โอ้ แต่ละเงาแต่ละเงามันคืออันแตกแหนงออกคักแท้พี่น้อง ถ้าหาบ่ลิแหนงมันหัวมันสิใหญ่บ่พี่น้อง หัวแต่ละต้นเด้อพี่น้องหัว อันนี้บนพันเจ็ดมังกรได้อพี่น้องพันอย่างพวกเนี่ยอัน ปีกายนี่มันบ่พอ ก็เลยเอามา ปลูกครับเนี่ย ว่ามันสิหัวใหญ่บ่พี่น้องเบิ่งเด้อ สิเอามือขวดออกให้เบิ่งว่ามันมีหัวใหญ่บ่มันพันเนี่ย แต่ว่าเงามันคือใหญ่แท้พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม มันเงามันบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง โอ้เสียหัวนะพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่คือกันพี่น้อง พี่น้อง อ๋อ หัวบักเกเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หัว พี่น้อง หัวใหญ่คักคือกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งขวดเบิ่งอ้อมต้นเลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ เงามันใหญ่จังครับ โอ้หัวใหญ่แท้พี่น้องเบิ่ง สุดยอดอยู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอยู่ ป๊าด นี่แหละครับ พี่น้อง เบิ่งลำต้นมัน เบิ่งต้นมันขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมันแตกง่าไหมพี่น้อง เบิ่งมันแตกง่าจังซี่พี่น้องเอ้ย แต่หากบ่มันเกล็ดมังกรเด้อพี่น้องเนี่ย เบิ่ง เพราะว่าเกล็ดมังกรเหง้ามันสิบ่ใหญ่พี่น้องเนี่ย มันแตกง่าเนี่ย นี่พี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันแตกง่า แตกง่าพี่น้องเบิ่ง ว่ามันเกล็ดมังกรพี่น้องเนี่ย แต่ว่าพันธุ์หยังผมบ่รู้ดอก คันเอฟซีทั้งหลายที่เบิ่งอะครับ คันรู้ก็มีคอมเมนต์บอกผมได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นพันธุ์อีหยังเนี่ย ตัวหัวก็บักใหญ่ดีจังพี่น้อง พุ้นนะครับ เป็นพืชอยู่ มันก็หัวใหญ่คักคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งเหง้าข้างใน ในก็หัวใหญ่คือกันหัว นะครับ จุดว่ามันฟูขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปื๊ด พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่หมดแล้วพี่น้อง พอขุดแล้ว แต่ว่าหากราคามันถูกครับ ทั้งบ้านผมอะ ราคามันถูก น้องเอ้ย ราคามันถูก 2 บาท 50 ตังค์ครับ อยู่บ้านผมอะ เอฟซีเบิ่งแล้วก็พากันกดติดตามให้ผมนำหลายๆ เด้อครับเด้อ พี่น้องผู้ใดเบิ่งของผมก็ได้ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม